สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยนะคะ ทั้ง4ฮานอยเฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ ประจำวันที่8มิถุนายน65เนาะ ตัวเด่นก็คือ3กับ6นะคะเฉพาะกิจตัวรองก็คือ0กับ7 3ก็30 31 36 37 39 60 63 64 67 69 00 03 04 07 09 70 71 73 75 76 79 179 769 875 961เนาะแต่เราไปเขียน 796 7961เด้อ ต่อไปเป็นพิเศษ พิเศษตัวเด่นก็คือ9กับ2ตัวรองก็คือ3กับ6นะคะ90 91 93 97 98 22 23 25 26 28 30 31 32 35 39 60 61 63 65 69ก็ซื้อตามแนวทางที่เราวางไว้ก็ได้นะ923 926 396นะ ก็ขอให้ถูก3ตัวตรงๆดีเถิดฮานอยนี่นะกินยากเนาะ นานๆจะเข้าทีนะ ต่อไปเป็นปกติตัวเด่นก็คือ5กับ2ตัวรองก็คือ8กับ1ก็50 51 52 53 56 58 20 21 22 23 25 28 80 81 82 85 86 88 10 12 11 13 1 5 1 7 1 9เนาะเราลืมใส่15 759 851 856 210 212ต่อไปเป็น VIP ตัวเด่นก็คือ0กับ3ตัวรองก็คือ1กับ7รีบด่วนหรือง่วงนอนมากเลยนี่อยากจะงีบสักหน่อยหนึ่งเนาะจะส่งเราทันไหมนี่ ตัวเด่นก็คือ0กับ3ตัวรองก็คือ1กับ7 0 0 0 1 0 2 0 3 0 4 0 7 0 8 3 0 3 1 3 3 3 5 3 7 3 8 1 0 1 3 1 5 1 7 1 8 1 9 7 0 7 1 7 3 7 4 7 5 0 3 3 0 3 1 3 3 1 3 3 5 4 7 3 8 3 1นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้ง4แนวทางนะคะ หรือไม่งั้นถ้าจะรูดนี่ก็คือนี่0395หรือไม่งั้นก็จับซื้อ2ตัวเอาเนาะ30 03 50 05 53 35 59 95ก็หันเอาเนาะ หรือไม่งั้นก็จับซื้อ3ตัว035 039 359 390ก็หันซื้อเอานะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะทั้ง4แนวทางเนาะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะ คนทำก็ง่วงนอนเต็มที่แล้วเนี่ย เดี๋ยวส่งเสร็จขอเงียบสักหน่อยนึงจะส่งลาวทันไม่รู้นี่เนาะโอ้ยนะโชคดีทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด Subscribe ให้นะคะโชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ